ดับฝันต้นสังกัดประกาศลิซ่าแบล็คพิงค์มาร่วมงานเคาท์ดาวน์ที่ไทยไม่ได้เผยถึงเหตุผลหลังจากที่นายพิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเตรียมใช้งบประมาณ100ล้านบาทจ้างนางสาวลลิษามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์มาร่วมงานเคาท์ดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ตโดยจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.อย่างเป็นทางการโดยงานดังกล่าวจะมีภาคเอกชนมาร่วมเป็นสปอนเซอร์ โดยเบื้องต้นโครงการนี้มีทั้งเสียงที่เห็นด้วยและเสียงคัดค้าน เนื่องจากมองว่าเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่ถูกทาง อีกส่วนหนึ่งยังมองว่าควรช่วยเหลือและสนับสนุนนักร้องไทยที่กำลังเดือดร้อนจากมาตรการปิดสถานบันเทิงมากกว่าโดยล่าสุดวันนี้ 28 ตุลาคม 64 YG Entertainment บริษัทต้นสังกัดของลิซ่าออกมาแถลงว่า เนื่องจากมีการรายงานข่าวว่าลิซ่าและลิสามโนบาลซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดของบริษัทจะเข้าร่วมงานเคาท์ดาวน์ฉลองปีใหม่ที่ประเทศไทย ทาง YG Entertainment ขอเรียนชี้แจงว่าทางเรารู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้รับการติดต่อให้ศิลปินในสังกัดเข้าร่วมงานดังกล่าวแต่บริษัทต้องขอแจ้งให้ทราบว่าลิซ่าไม่สามารถร่วมงานได้ด้วยตารางงานที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ทางบริษัทจึงเรียนแจ้งเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ขอบคุณที่ติดตามผลงานของศิลปินเป็นอย่างดีมาโดยตลอด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ